มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันนี้มาแน่หนักด้วย เตือนจังหวัดที่รับมือฝนฟ้าคะนองนะคะ 17 พฤศจิกายน 2568 พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นค่ะ ที่กำลังแรงเข้ามาปกคลุมประเทศจีนตอนกลางนะคะ คาดว่าจะแผ่ปกคลุมประเทศจีนตอนใต้แล้วก็เวียดนามตอนบนในวันนี้ และจะเริ่มแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนจะมีสภาพอากาศแปรปรวนค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกรรโชกแรงนะคะ เกิดขึ้นระยะแรก ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงระยะนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะคะ จะมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และก็ทะเลอันดามัน ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและก็ทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย วันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 นะคะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะ ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้า โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดน่าน พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 18-23 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-33 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าและมีลมแรง โดยจะมีฝนร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียส สูงสุด 26-30 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าและมีลมแรงนะคะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ และมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 21-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ และมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 22-23 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-32 องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ